ตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด คือสัตว์ที่ดูดซึมซับพลังงานฉีระหว่างโลกและสวรรค์เข้าไปเป็นจำนวนมากณมิติผนึก เช่นจำพวกพลังงานและธาตุต่างๆ จนร่างกายแข็งแกร่ง เท่านั้นยังไม่พออาจจะก่อเกิดเป็นวิญญาณขึ้นมาใหม่ก็ยังได้ ด้วยความแข็งแกร่งของเจ้าตอนนี้ยังไม่ใช่คู่ต่อสู้ของพวกวูชิเลยสักนิด แต่มันพยายามจะกินลูกแก้วที่มีครอบครัวของข้าที่อยู่ข้างในนะ ฮึ ถ้ามันรู้ว่าเจ้ามีดวงตามิตินี้อยู่ มันก็จะกินข้าเข้าไปเหมือนกันแน่นอน ข้าจะเสียเสี่ยวยี่ไปไม่ได้อีกแล้ว ถ้าเจ้าแพ้ข้าก็ต้องถูกกินไปด้วยอยู่ดี ฮึ ไม่ต้องห่วง เมื่อถึงตอนนั้นข้าจะรีบปล่อยเจ้าเลย พูดอย่างกับเจ้ามีความสามารถปลดปล่อยข้างั้นแหละ วันนี้เจ้ารอดกลับมาได้ อีกสิบปีเมื่อข้าหลุดจากที่นี่ แล้วข้าสัญญาว่าจะช่วยปกป้องเจ้า ดี ตกลงตามนั้น ข้าจะไม่แพ้เป็นอันขาด เจ้าจงรักษาสัญญาด้วย ข้างในลูกแก้ว อาจารย์หนีเร็ว ข้าไม่สามารถออกจากที่นี่ได้หรอก มีแต่เจ้าเท่านั้นที่สามารถออกไปสู้ได้ ข้าออกไปสู้ข้างนอกได้อย่างนั้นเหรอ ถ้าข้าถูกกินอย่าลืมเซ่นไหว้ของกินให้ข้าด้วยนะ ไม่ต้องเป็นห่วงข้าจะปกป้องท่านเอง ฟึบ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 ข้าจะสู้ไหวไหมนะ ดูตัวของมันสิ ใหญ่มากเลย เปรี้ยง มีแต่ต้องลองสู้ดูสักตั้งแล้ว เปรี้ยง พี่เย่เฉินระวังตัวด้วย ข้ามาช่วยแล้ว ฝ่ามือเจาะเกราะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย มีทั้งเต่ายักษ์ งูยักษ์ลอยอยู่บนอากาศ และยังมีราชาปีศาจอีกด้วย แม้ว่าพลังโจมตีของเต่ามันจะไม่รุนแรง แต่พลังป้องกันของมันแกร่งมาก ข้าไม่สามารถทำอะไรมันได้เลย ไอ้หนุ่ม ข้าว่ามีแต่มีดของเจ้าเล่มนั้นที่สามารถทะลวงการป้องกันของมันได้ แต่จงระวังด้วย มันอาจจะหัก มันไม่มีวิธีอื่นแล้วเหรอเจ้าสิงโต อย่าบอกเหลือแค่วิธีนี้เท่านั้น มีแต่ว่าวิธีไหน ใช้พลังระดับราชาปีศาจกดพลังของมันไว้ไม่ให้เคลื่อนไหวจากนั้นค่อยจู่โจม ตอนนี้พลังของข้าไม่แข็งแกร่งถึงเพียงนั้น ข้าลืมบอกไปมีบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในตรงตราผนึกของเจ้าทำให้ข้ารู้สึกหวาดกลัว มันคืออะไรเหรอ ให้ข้าเดาคงเป็นตาผนึกปีศาจอสูร ใจข้าหาวิธีควบคุมตาผนึกอันนี้ใช่ไหม ดูท่ามันน่าจะอันตรายนะ ใช่แล้วล่ะ ถึงกับผนึกข้าเอาไว้ได้อย่างยาวนาน พลังของมันต้องไม่ธรรมดาแน่นอน ข้าจะควบคุมพลังนั้นได้ไม่ได้หรอก ถ้าเกิดควบคุมไม่อยู่ขึ้นมา พวกเราไม่พากันตายหมดเลยเหรอ ขอบอกไว้ก่อน ข้าไม่รู้วิธีใช้มัน มันขึ้นอยู่กับเจ้าแล้วว่าจะควบคุมใช้มันยังไง เอาไงดีไม่ได้การละ เสี่ยยีกำลังแย่ ตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เจ้าสิงโตอย่าโกรธข้าเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อน จะเอาข้าเป็นตัวล่อไม่ได้นะ เฮ้อ ทำไมจู่ๆมันถึงเปลี่ยนทิศการโจมตี ข้าจะช่วยท่านเอง ฟิวปัง เข้ามาเลยเจ้าเต่ายักษ์ ฟิวตูม ปักปัก ตูม ตูม ทำไมต้องเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงเช่นนั้นด้วย ในเวลาเช่นนี้ข้ามีตัวเลือกไม่มากนักหรอก นั่นมันอะไรกันแน่ ในสิ่งนั้นมีสัตว์โบราณที่โหดร้ายอาศัยอยู่อย่างแน่นอน เปรี้ยง ดูเหมือนว่าเจ้าเต่าแก่นโลกมันกำลังอ่อนแอได้ที่แล้ว ข้าควรทำอย่างไรดีเจ้าสิงโต ลองรวบรวมพลังวิญญาณไปที่จุดจุดเดียว และต้องกำหนดลมปราณลงไปด้วย หลังจากนั้นซัดไปที่หน้าของมันเลย ตกลง ข้าจะลองทำดูอย่างที่เจ้าออกบอกมา ใครโผล่ออกมา เย่เฉินรีบจัดการเจ้าหมอนี่เลย มันต้องมาแย่งสัตว์แก่นโลกของพวกเราไปแน่ๆ แย่งอะไร ข้าแค่ขยับตัว ข้ายังไม่ไหวเลย ในนั้นมีอะไรซ่อนอยู่แน่ๆ รอให้ข้าจัดการเจ้าเต่าแก่นโลกนี้เสร็จก่อนเถอะ ข้าชื่อชวนยู หัวหน้าสาขาย่อยของหอพิพากษา ข้าได้ทำการติดตามเจ้าสัตว์แก่นโลกตัวนี้เป็นเวลาหลายปีแล้ว หวังว่าเจ้าจะหลีกทางให้ อีกอย่างพวกเจ้าสองคนตอนนี้คงปราบมันไม่ได้หรอก ให้ข้าจัดการมันแทนเสียเถอะ พวกคนของหอพิพากษาเองหรอกเหรอ พวกนี้คิดว่าตัวเองเป็นผู้ถือกฎหมาย คิดจะทำอะไรก็ทำ ใช่พวกเดียวกันกับที่แอบเลี้ยงผีตนนั้นไว้ข้างในถ้ำใช่ไหม อย่าไว้ใจพวกมันเป็นการดีที่สุด จัดการชิงลงมือเล่นงานมันก่อนเลย เต่าตัวนี้พวกเราเจอกันก่อน ทำไมพวกเราต้องให้ท่านด้วย อย่าหาว่าข้าไม่ปราณีพวกเจ้านะ ปัง ไม่ตายเหรอนี่ หนาไม่เบาเลย ตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นี่เหรอคนหอหอพิพากษา เจ้ากำลังพูดเรื่องอะไรกัน ข้าแค่ต้องการเต่าแกนโลกเท่านั้น อ้างว่าเป็นผู้ผดุงความยุติธรรม แต่ดูสิ่งที่ท่านกำลังทำตอนนี้สิ มันใช่ไหม แล้วมันยังไง ตัวข้านั้นคือคำพิพากษา ไอ้เลวบัดซบ พูดมีแต่ได้ จะหนีไปไหนเจ้าเต่าแก่นโลก ยังจะพยายามหนีอีกนะ ดิ้นไปก็เปล่าประโยชน์ นั่นมันหัวหน้า รอดตายแล้ว ใครตึก ข้าคือ หลินเชีย ผู้รักษากฎหมายในหอพิพากษา ดูจากที่ เจ้าใส่คงมาจากสาขาย่อยฝั่งแดนใต้ใช่ไหม แล้วทำไมเจ้ามาทำอะไรอยู่ที่นี่ล่ะ ท่านหัวหน้าใหญ่โปรดรับคำร้องทุกข์จากข้าด้วยฮือฮือฮือโปรดลุกขึ้นก่อน เจ้ามีอะไรที่จะร้องทุกข์กับข้าเชิญพูดมาได้เลย ก่อนหน้านี้ข้าได้นำเรือรบออกมาเพื่อทำภารกิจที่ได้รับมอบหมาย แต่แล้วก็โดนบุคคลนี้โจมตีใส่เรือทำให้เรือล่ม คนภายในเรือตอนนี้น่าจะตายกันหมดแล้ว ทั้งๆที่เป็นเรือมีธงสัญลักษณ์รูปกฎหมายอยู่ก็ยังไม่เว้นเลย เพราะฉะนั้นไอ้หมอนี่มันไม่เกรงกลัวกฎหมายเลยด้วยซ้ำ หัวหน้าโปรดพิพากษาด้วย เจ้า เจ้ากล้ามากที่โจมตีใส่เรือประจันบาน นอกจากพ่อแม่และครูข้าจะไม่ยอมคุกเข่าให้ใครทั้งนั้น ชักจะเหิมเกิมใหญ่แล้วนะ มาดูกันว่าเจ้าจะทนได้สักแค่ไหน ตอนนี้ร่างกายข้ากำลังจะถูกบดเป็นชิ้นๆแล้ว เย่เฉินข้าถูกใจในในพูดของเจ้ามาก จงรับพลังนี่ไปซะ เปรี้ยงเปรี้ยง ไอพลังของสัตว์สายเลือดโบราณ เป็นไปได้ไหม เด็กคนนี้มีสายเลือดสัตว์โบราณ ข้าจะปราบมันเอง ลินเชีย ฝากจัดการตัวข้างหลังด้วย เดี๋ยวพลังของเจ้ามันรุนแรงเกินไปไหม ร่างกายของเจ้ามันอ่อนแอเอง ข้าแค่มอบพลังให้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น เจ้าพุ่งมาหาที่ตายเองนะ ปังตูม รับนี่ไป บืดตูม เปลี่ยเปลี่ยมุดลงน้ำหนีเฉยเลย หลินเจียรีบจัดการหมอนี่ซะ ได้เลยท่านหัวหน้า พวกเจ้ากำลังดูถูกข้างั้นเหรอ ฝ่ามือเจาะเกาะอัก ตอนที่สองร้อยกล้าทำร้ายคนของข้าต่อหน้า ครั้งนี้เจ้าได้ตายของจริงแน่ ตุงตุง เจ้าสิงโต ร่างกายของข้าจะเริ่มทนพลังของเจ้าไม่ไหวแล้ว ดูเหมือนว่าจะมาได้เท่านี้สินะ คงต้องดึงพลังกลับก่อนที่เจ้าจะเป็นอะไรไป ถ้างั้นจงส่งพลังมาให้มากกว่านี้เยอะๆ ก่อนที่ข้าจะรับไม่ไหวเร็วเข้า บ้าไปแล้วหรือไง เร็วเข้ารีบส่งมาเดี๋ยวนี้เลย ฝ่าเท้าท้องนภา เปลี่ยงเกล้ง เป็นท่าเตะที่ทรงพลังมาก รวมฟื้นฟูพลัง เปรี้ยงปลางปังปังปัง พี่เย่เฉินมีพลังแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน มันไม่ใช่พลังของเขาหรอก เย่เฉินข้าจะดึงพลังกลับแล้วนะ ร่างกายเจ้าจะทนไม่ไหวแล้ว เข้าใจไหม ขอเวลาอีกสักประเดี๋ยว หมัดเจาะเกาะ ฝ่ามือรุ่นอรุณกลอก พลังมันกำลังหายไป ไม่นะ เดี๋ยวก่อน ให้ตายสิ อีกนิดเดียวเอง ข้าเกือบจะฆ่ามันได้แล้ว ตูม ฮ่าฮ่าฮ่า ข้าก็หลงคิดไปว่าเจ้านั้นแข็งแกร่ง ดูเจ้าตอนนี้สิ พลังของเจ้าหายไปไหนหมดแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า ถึงมือข้าจะหักเพียงแค่นี้ก็สามารถฆ่าเจ้าได้แล้วนะ จงตายซะเถอะ พี่เย่เฉินระวัง ปราง ไม่นะ เสี่ยวยี่ ไม่มีใครช่วยเจ้าได้หรอก ข้าคงต้องยอมรับชะตากรรมสินะ ตึกวืด อะไรกัน ใครเข้ามาขวางทางข้าผู้นี้ นี่มันโล่ป้องกันพลังธาตุน้ำ ใครมัน มันบังอาจมาก ว่าแต่มันอยู่ไหน บนท้องฟ้าก็ไม่เห็นมี อยู่ไหนกัน ราชินีแห่งทะเลเหนือ ระดับพลังของราชินี เมื่อประจันบานหน้าศัตรูแล้ว ยากที่จะต่อกร เขาปกป้องเด็กหนุ่มคนนี้ แสดงว่าเขาคงต้องรู้จักกันแน่นอน เจ้ากล้ามาทำร้ายระบบนิเวศที่เมืองเป๋ยไห่ของข้าเชียวหรือนี่ อีกอย่างข้ามีเรื่องที่จะพูดกับเจ้า หัวหน้าหอพิพากษา จงฟังและตอบคำถามมา ทำไมถึงปล่อยให้คนของเจ้าแอบมาเลี้ยงผีในพื้นที่ของข้า เท่านั้นยังไม่พอ เจ้ายังทำร้ายคนของข้าด้วย ขออภัยเรื่องเลี้ยงผีในพื้นที่แห่งนี้ ฝั่งของเราได้ทำการตรวจสอบอยู่ว่าใครมันแอบทำเช่นนี้ ว่าแต่ไอ้หนุ่มนี่มันเป็นชาวเมืองไห่เหรอ ทำไมถึงเลี่ยงที่จะตอบคำถามเรื่องทำร้ายคนของข้ากัน สหายสองคนของข้าที่เจ้าทำร้ายไป เท่ากับว่าเจ้ากำลังอยากจะเปิดศึกทำสงครามกับข้าใช่หรือไม่ ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ สองร้อย อ่านผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ บ๊ายบาย